วันนี้ครูอลิซจะพามาตามรอยภาพยนตร์จุลศิษย์ปาร์คอ่าวนาพาลีเกาะฮาวาย เป็นดินแดนเหมือนกับโลกมหัศจรรย์เลย กว่าจะชนะการพูดทำไง คุณรู้ไหมว่าการพูดเนี่ยอะไรสำคัญที่สุด ซึ่งหลายๆคนเนี่ยให้มุมมองและให้ความคิดต่างกัน บางคนบอก อยู่ที่น้ำเสียง บางคนบอกอยู่ที่บุคลิกของคนพูด บางคนบอกอยู่ที่ท่ายืน บางคนบอกอยู่ที่ความสวยความหล่อ บางคนบอกว่าอยู่ที่ความรู้ ครูอลิซเฉลยเลย น้ำเสียงที่พูดเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เพราะการพูดถ้าเสียงดังฟังแล้วชัดเจนเนี่ยจะมีคนอยากฟังอยากติดตาม เสียงอู้อี้ เสียงดังเกินไป เสียงค่อยเกินไป หรือว่าเสียงที่ขาดเป็นช่วงๆเนี่ยจะทำให้คน เบื่อไม่อยากฟัง การไลฟ์สดหรือการทำวิดีโอสิ่งแรกที่ต้องพึงระวังก็คือ เสียงไม่ให้ก้อง และเสียงสะท้อนจะทำให้คนไม่อยากฟัง แล้วก็คลิปเนี้ย ครูอลิซมีวิธีแก้เสียงก้องเสียงสะท้อนแบบง่ายๆค่ะ ข้อ 1 ใช้ไมค์ในการพูด ซึ่งมีหลายรูปแบบเช่นไมค์สายไมค์ลอยแล้วแต่คุณจะสะดวกใช้ ข้อที่ 2 ห้องที่กว้างเกินไปเนี่ยอาจทำให้เสียงก้องได้ ยิ่งถ้าเป็นพื้นปูกระเบื้อง ก็ยิ่งทำให้เสียงก้องขึ้นวิธีแก้ก็คือหาผ้าปูพื้นห้องเพื่อลดเสียงก้อง หรืออาจจะใช้ตู้หรืออะไรมากั้นก็ได้ ให้ห้องเนี่ยแคบลงค่ะ ข้อที่ 3 อย่าหันลำโพงเข้าหาไมค์ค่ะ การพูดเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะทำให้คุณน่ะประสบความสำเร็จได้หรือล้มเหลวได้ ก็อยู่เนี่ยอยู่ที่การพูดเนี่ยค่ะ ถ้าคุณเนี่ยอยากประสบความสำเร็จในการพูดเนี่ยก่อนพูดทุกครั้งเนี่ยคุณต้องเตรียมตัว คุณจะมั่นใจและสามารถชนะการพูดได้แบบ ง่ายๆค่ะ สนใจอย่าลืมติดตามเพจครูอลิซได้ทุกๆวัน แล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครูอลิซสวัสดีค่ะ